สวัสดีค่ะ วันนี้ KIKKY Review นะคะ จะมารีวิว Green Bio Super Treatment Cream กันค่ะ ตัวนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นทรีทเมนท์ที่ขึ้นชื่อว่าบำรุงผมได้อย่างดีงามในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าด้วยคุณลักษณะเนื้อครีมที่สามารถซึมลึกสู่เส้นผม ก็จะช่วยปรับสภาพเส้นผมหลังการยืด ดัด ย้อม ให้เส้นผมคืนสู่สภาพสมดุล ดูเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องอบไอน้ำ ก็คือการบำรุงง่ายๆ แค่หมักหลังสระ ไม่ต้องไปเสียเวลาอบไอน้ำ ก็สามารถที่จะดูแลผมได้แล้วเนาะ ตัวนี้วิธีใช้นะคะ หลังจากที่เราดัดผม ยืดผม ย้อมผมแล้ว แล้วก็สระผมด้วยแชมพูเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาด เสร็จแล้วก็เช็ดให้มันหมาดๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะชโลมเจ้า Green Bio Super Treatment Cream ตัวนี้ให้ทั่วเรือนผม แล้วก็นวดเบาๆ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงห้า นาที หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะมีผมที่สวยสุขภาพดีกันแล้วละค่ะ แต่ก็จะมีหลายคำถามว่า พี่คะ พี่คะ ถ้าหนูไม่ได้ยืด ไม่ได้ดัด ไม่ได้ย้อมเนี่ย ใช้ได้ไหมคะ ขอบอกเลยว่าใช้ได้ค่ะ ถ้าอยากจะบำรุงผมในทุกๆวันเหมือนแบบใช้แทนครีมนวดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นทรีทเมนท์ที่เข้มข้นแล้วก็ขึ้นชื่ออยู่ทีเดียวค่ะ ตัวนี้ปริมาตรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตอนนี้มันมีทั้งแบบขวดกับแบบซองนะ แต่ว่าวันนี้กิ๊กจะมาแนะนำแบบขวดให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน เพราะว่าเป็นแพ็กเกจใหม่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นหัวปั๊มใช้ง่าย สมมุติเราวางไว้ในห้องน้ำใช่ปะ พอสระผมเสร็จแล้วอะเราก็มา บีบแล้วก็ชโลมหลังสระง่ายๆ วางไว้แบบว่าจะกดใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าแบบซองอาจจะต้องไปตัดซองไปวางไปบีบอะไรอย่างเงี้ยเสียเวลาเนาะ ก็มีแบบขวดให้แบบใช้ง่ายๆกันแบบนี้ เนื้อครีมเป็นสีขาวเข้มข้น แล้วก็ใช้ได้ดีในราคาถูกนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า ถึงร้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่ว่าซื้อไหนซื้อที่ไหนนะคะ มีใน Shopee Lazada ให้เลือกซื้อกันนะคะ ตัวนี้มีอายุ สอง ปีนับจากวันที่ผลิตเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครผมเสียหรืออยากบำรุงผมก็อย่าลืมเจ้าตัวนี้กันนะคะ Green Bio Super Treatment Cream บำรุงผมค่ะ ไม่ว่าจะยืดดัดย้อมหรือแค่อยากจะบำรุงในทุกๆวันให้เส้นผมสวยสุขภาพดีก็แนะนำตัวนี้กันได้เลยค่ะ ไปตามกันได้เลยนะ วันนี้ KIKKY Review ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กิกกี้ด้วยนะคะ รักทุกคนเลย ขอให้ทุกคนมีผมที่สวยสุขภาพดีแล้วก็มี ความสุขในชีวิตทุกๆวันนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ